สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาแฟสมุนไพร บิวติสริน ผักเซียงดาและมะระขี้นก เหมาะสำหรับคนที่กังวลเรื่องน้ำตาลในเลือด นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองละทั้งหมด ห้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบสอง กรัม ราคา สามสิบเก้า บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงกาแฟ ผงโกโก้ ผงอบเชย ผงมะระขี้นก ผงผักเซียงดา ครีมเทียม และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ผลิตโดยบริษัท เค ที วาย Food International จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร กาแฟแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงทานร้อนๆเลยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูแล้วนะครับ กาแฟสมุนไพร บิวติสริน หนึ่งซอง สิบห้ากรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ทานหลังอาหารเช้า ทานได้ทันทีเลยนะครับ ประโยชน์และข้อดีของกาแฟบิวติสรินผักเซียงดา ผักเซียงดาช่วยลดน้ำตาลในเลือด อบเชยช่วยลดไขมันในเลือด มะระขี้นกมีสารเรนติน ช่วยควบคุมน้ำตาลและไขมัน เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟบิวติสริน กาแฟสมุนไพร ผักเซียงดาและมะระขี้นก อร่อย ดื่มง่ายไม่ขม ผสมสมุนไพรไทย ห่างไกลจากเบาหวาน โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ